ขออนุญาตร้องเพลงคู่กับพี่ชายแล้วกันนะคะ วันนี้อาจจะได้ฟังในเวอร์ชั่นของป๋อมแปมนะคะ แต่ในรายการเป็นเวอร์ชั่นของป่าแป้งกับพี่เต้ยจักรินค่ะ เดี๋ยวลองมาฟังดูกันค่ะ เอาไอ้สโลว์แท้เจ้า
เดี๋ยวเขาหาว่าไม่หล่อ
เฮ้ย
<laughs> ชมซะเยอะแล้วเมื่อกี้ ขออนุญาตร้องเพลงคู่ครับกับน้องสาวที่น่ารักนะครับหนึ่งผลงานเพลงครับ
ค่ะ
หลายๆคนรู้จักกันดีนะครับเพลงนี้นะครับโด่งดังใน
ค่ะ
TikTok ด้วยนะเพลงนี้
อ่ะ
อ้อมกอดเขมราชครับร้องได้ช่วยกันร้องด้วยเพราะว่านักร้องไม่แม่นเนื้อ
มามวนน้ำกันเด้อค่ะ ฮิฮิ
เหมือนใจฮักต้องมนฟ้าดลบันดาลส่งข้ามฟังโค้งมาเจอ หนุ่มเขมราชฝากตัวหัวใจให้เธอเด้อจำปาเมืองลาว
หรือมนต์พญานาคชักพายมาได้อบอุ่นใจสองเฮา คงเป็นพยานใจฮักใดบ่มีเท่าฮักสาวลาวแก้มแดง กราบขอพรเจ้าปู่ตาผู้แขนข้อ มือ
กราบพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแห่งวัดปากแสน สาธุเด้อให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห่งเบิ่งแยงด้วยใจศรัทธา เหมือนใจฮักต้องมนฟ้าดลบันดาลให้ได้มาพบสบตา หากจริงบ่เอาเล่นหากตั้งแต่เห็นหน้าหวังวิวาข้ามโขง
ตื่นมาสั้น
ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ
ฮักกันเด้ออายเด้อฮักกันเด้ออายเด้อฮักกันเด้ออายเด้อ
อุ้ยอย่าเอาเล่นเด้อไอคิดอีหลีนะเนี่ย
อาลีนี่แหละ
คิดอีหลีนะเนี่ยเออพ่อนักการเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ เฮ้ จ้า
กราบขอพรเจ้าปู่ตาผู้แขนข้อมือ
กราบพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแห่งวัดปากแสน สาธุเด้อให้ลูกหลานอยู่ดี มีแหงเบิ่งแยงด้วยใจศรัทธา
เหมือนใจฮักต้องมนฟ้าดลบันดาลให้ได้มาพบสบตา ฮักจริงบ่เว้าเล่นฮักตั้งแต่เห็นหน้าหวังวิวาข้ามโขง
ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ
ฮักกันเด้ออายเด้อ
จ้า
ฮักกันเด้ออายเด้อฮักกันเด้ออายเด้อ
โอ้โห
วู้วู้วู้นี่คือกรีดความหล่อพี่เต้ยหรือเปล่าคะ
ฮะ <laughs> เอ๊นะครับผ่านไปแล้วจริงๆอ่ะเราร้องไอ้ในรายการใช่ไหมเพชรตัดเพชร
ค่ะ
เราจะไม่ค่อยได้มาลงมาลัยอะไรเงี้ยเพราะว่าสตูเราปิดนะครับผมแต่ที่นี่ต้องบอกก่อนเลยนะครับเราเปิดให้มอบรางวัลได้นะครับนะฮะ
มีใครจะต่อยอดไหมคะ
ไม่ใช่พระป่า <laughs> โอ้ยป่านผาป่าเนาะมาต่อยอดพนะ
<laughs>
ไม่ได้งานไอ้ยกช่อฟ้าหนังสือหนังสี่นะมีปะครับผม
อ่า อุ๊ย เราบ้างเราบ้าง
มีจากแบ่งสองแบ่งครับพ่อได้เมื่อกรุงเทพไหมครับ
ปล่อยปล่อยให้น้องด้วยเด้อปล่อยให้น้องด้วยเด้อ
เออ เออนะครับผมเพลงสักครู่นี้
ค่ะ
อ้อมกอดเขมราชนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่เต้ยและก็น้องปะแป้งนะครับผมได้ร้องร่วมกันในรายการวันนี้โอกาสพิเศษมากๆนะครับร้องร่วมกับน้องสาวน้องปอมนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นเพลงที่น่ารักแล้วก็สำหรับพี่ตื่นเต้นมากนะครับผมต้องมาเจอสายตาหวานๆของสาวๆอย่างเงี้ยพี่
ตื่นตื่นเต้นเหมือนกันค่ะทางนี้ตื่นเต้นเหมือนกัน
ใจไม่ไหว <laughs> อ่ะจริงๆเรามีอีกหนึ่งผลงานเพลงนะมาฝาก
ค่ะ
เมื่อกี้แบบซอฟต์ๆเบาๆให้ได้ฟ้อนกัน อีกเพลงหนึ่งให้ได้แดนนะครับขาแดนอยู่ใส่นอกขาแดน
โอ้ด้านหน้านี้เต็มเลยนะคะ
พร้อมเต้นหรือยังจ๊ะ
พร้อมหรือยังคะ โอ้โหเสียงเจียนขนาดนี้ไม่พร้อมก็คงจะไม่ได้แล้ว
เพลงอะไรบอกเข้าไป
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจแฟน
อย่าวางใจแฟ น ฮะ
เฮ้ย มาร็อกร็อกด้วยกันก่อน
Yeah, yeah,
เฮ้ยเฮ้ย
ลุกขึ้นได้นะครับผม ว่าไง
เจ็บใจแทบพังแต่เหตุห ยังบ่ได้ คนทำร้ายใจคือคนที่ใจสุดร้าย ยามคนรักมีคนใหม่ มองมุมไหนก็ลำบากอยากใจแท้ เอาความไว้ใจไปใช้บ่ถูกทาง ทูลให้ทุกอย่างดูสิยังเปลี่ยนแปลง คนมาแย่งก็บ่อาย คนหลายใจก็บ่แคร์หัวใจช่างดังว่า จังมันเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดคักแท้น้องบ่งอว่าใครจะช้า คิดให้เป็นกอบเป็นกำตั้งใจทำบ่มีคำว่าขอด้านนี้มา จังมันเพิ่นคักคักก็บ่หันสงสารกันบ้างบ่นอ รอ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 มือใดนอสิรู้ต้นกันมือใดนอสิรู้ต้นกัน เฮ้ยเรียบตัว
ชื่อใจบ่ได้ชื่อใจบ่ได้ชื่อใจบ่ได้ดอกนะไว้ใจทางอย่าได้วางใจแฟนชื่อใจบ่ได้ชื่อใจบ่ได้ชื่อใจบ่ได้ดอกนะไว้ใจทางอย่าได้วางใจแฟนอย่าได้อย่าได้อยู่วางใจ ดีแค่ไหนเขาให้ใจ บ่ได้ดอก บอกกับหัวใจไว้เด้อ
ด้านหน้าสุดยอดมากด้านหน้า เดี๋ยวด้านหลัง
คนโสดคนโสดคนโสดเสียงดังๆหน่อยเลย
เป็นคือเสียงเพลงที่เขาว่าไว้ คนทำร้ายใจร้ายสุดประมาณ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา วันนี้เราโดนจังๆแฟนหักหลังแหกทุกวันเวรกรรมเวรกรรม
เออเอาต่อ
จังมันประเทศเฮ็ดคักแท้น้องบ่งอว่าใครจะช้า กิน
นี่เป็นกอบเป็นกา
ตั้งใจทำบ่มีคำว่าพอ จังมันเพิ่นคักคักก็บ่หันสงสารกันบ้างบ่นอ รอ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 มือใดนอสิรู้ต้นกันอะมือใดนอสิรู้ต้นกั
ชื่อใจบ่ได้ชื่อใจบ่ได้ชื่อใจบ่ได้ดอกนะอย่าไว้ใจทางอย่าได้วางใจแฟนชื่อใจบ่ได้ชื่อใจบ่ได้ชื่อใจบ่ได้ดอกนะอย่าไว้ใจทางอย่าได้วางใจแฟนอย่าได้อย่าได้อย่าวางใจดีแค่ไหนก็ไว้ใจบ่ได้ดอก บอกกับหัวใจไม่ได้ ชื่อใจบ่ได้ ชื่อใจบ่ได้
บ่ได้โอ้โอ้
วางใจแฟน
เด้อเด้อเด้อ
ร้องเพลงยังไงให้ปวดแก้มไปหมดเลย
ฮะ
เออ นะครับผม
ปวดแก้มปวดกาวกันเลยทีเดียวนะ
อืม โอ้ร้องสมัยอดีตเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
สนุกไหมคะเมื่อกี้
มวนบ่ครับ ผู้ใดมวนเสียงดังๆให้จักบาทได้แล้ว โอ
สุดยอ้
ย
ด
เสียงดีมากอยากจับไปเป็นนักร้องให้หมดเลย
<laughs> มันจะล้นนะนะ
<laughs> นะครับผมโอ้รายการเราเยอะนะครับทาง Workpoint นี่ยี่สิบสามรายการเราเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมรายการอะไรมั่ง นั่นโยนอยู่ดีโยน
ไม่หมดนี่เอากำลังเว่ากำลังเว่า
เออ ไม่หมดนี่
ไม่ทองคำ
เออ
เพชรตัดเพชร
นั่นนะสิ
อะไรอีก
<laughs> พอสังเขปอืมใช่ใช่พอสังเขป
พอสังเขปพอสังเขป หลัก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 
วันนี้ วันนี้สนุกมากเลยนะครับนะฮะวันนี้ร้องคู่กันด้วยสองผลงานเพลง
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
อ่ะ
ข้างหลังเขาเหมือนเรียกร้องแล้วนะเหมือนมีคนที่แบบพร้อมปล่อยพลังนะอีกคนหนึ่งนะเขายังไม่ขึ้นใช่ไหม
ยังยังยัง
เออพร้อมหรือยังคิดว่าเขาพร้อมหรือยัง
คนนี้เขาแบบมาจัดเต็ม
คนนี้ต้องบอกว่าโอ้เพลงเขาดังมากนะ
ใช่เลย
เวอร์ไวด้วยออกไปถึงแบบต่างประเทศเลยนะเพลงนี้
เพลงเขาเพิ่งปล่อยวันนี้
เพลงวันนี้เลยเหรอ
ใช่เลยกี่ชั่วโมง
กี่ชั่วโมงไม่รู้
<laughs> กี่ชั่วโมงสองสามชั่วโมง
แต่รู้สึกว่ากระแสดีมากเกินๆสักนิดได้ไหม
ใครคะ
ไอ้อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
แฟนคลับตัวจริง
ตัวจริงนี่ อะไรนะ เสียงไม่เท่าไหร่แต่ท่าทางนี่ได้มากเลย
นี่เลย
เสียงนี่เน้นด้วย
แสดงว่าเป็นแฟนคลับตัวจริงค่ะพี่เต้ย
น่ารักน่ารักอ่าน่ารักน่ารักอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องพรจันทพ
อ่า จันทพ ร
ร